สวยกว่านี้จะจีบยากนะ บุ๋ม ปนัดดาอวดลุคใหม่เปลี่ยนไปมากจนดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา เรียกได้ว่าสวยวันสวยคืนจริงๆสำหรับอดีตนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2543 บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี ออกมาอวดลุคใหม่ล่าสุดพร้อมบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมากจนดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางด้านบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มคนใหม่ก๊อตอาทิตย์อนันทวันดีกรีนักกีฬาเพาะกายอิสระและนักกีฬายิงปืนรณยุทธทีมชาติไทย ซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มก๊อตนั้นก็ยังดูแลบุ๋ม ปนัดดาเป็นอย่างดี และด้วยความจริงใจจึงทำให้บุ๋ม ปนัดดานั้นแพ้ทางและยอมเปิดตัวในที่สุด ล่าสุดทางด้านบุ๋ม ปนัดดานั้นก็ได้ออกมาอวดลุคใหม่ของเจ้าตัว ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าทางด้านบุ๋ม ปนัดดานั้นแอบไปทำอะไรมา เพราะดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปมากจนดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา งานนี้ทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้กล่าวทิ้งท้ายแบบแซ่บๆเอาไว้ว่ารีบจีบตอนนี้เพราะถ้าสวยกว่านี้จะจีบยากแล้วนะ